ไปแล้วท่านขึ้นรถ เสด็จกลับแล้ว พระองค์ท่านขึ้นรถเสด็จกลับแล้ว คือจะบอกว่าถ้าผมกับพี่หมีอยู่ข้างในเมื่อกี้ ก็จะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้นะเพราะว่า มันเขาแยกที่นั่งแบบแยกไปต่างหากเลยไม่ได้นั่งรวมอยู่ใกล้อาจารย์นะ แต่ของอาจารย์นะก็เห็นชัดเลย แต่ว่าของทางผมเนี่ย มันไม่เห็นผมก็เลยออกมาข้างนอกกัน ก็เลยว่า ยังมีโอกาสได้ เห็นสักนิดนึงเมื่อกี้ สวยเนาะ พระองค์ท่านสง่างามมากนะ สวัสดีครับพี่ปล้อมสวัสดีครับผม ให้อาจารย์ไลฟ์ในรถตอนกลับด้วยนะ จะ ไม่มั่นใจครับอันนี้เดี๋ยวต้องให้อาจารย์พิจารณาอีกทีครับแม่เดี๋ยวจะบอกแจ้งอาจารย์ให้ครับแม่ครับ เดี๋ยวบอกให้นะครับ ตอนนี้ดุริยางค์ บรรเลงเพลงแล้วนะก็เสด็จขึ้นรถกลับแล้วนะตอนสมัยผมเรียนมัธยมเนาะผมก็อยู่วงโยธวาทิตนะสนามหลวงนี่ผมมาบ่อยมากอย่างกับบ้านอีกหลังนึงเลย เพราะว่าต้องมารับเสด็จบ่อยสมัยเรียนมัธยมเนาะ ผมอยู่วงโยธวาทิตตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เลย ก็เล่นกองใหญ่ เล่นกองใหญ่เล่น snare อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะตีกองใหญ่ bass drum นะครับ bass drum ก็มาสนามหลวงบ่อยองค์โสมองค์พา หรือว่า ในหลวงหรือว่า ในหลวงรัชกาลที่10สมัยตอนท่านเป็นพระบรมโอษาธิราชเนาะก็มารับเสด็จบ่อยแล้ว สวัสดีครับพี่ <laughs> แล้วก็สมัยตอนนั้นผมเป็นสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยด้วย ก็จะได้มาเข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่10สมัยตอนท่านยัง เป็นพระบรมโอษาธิราชเนาะ สมัยนั้นผมก็ ทำสภาเด็กและเยาวชนด้วย ก็ได้รับเข็มพระราชทานจากในหลวงด้วยนะ ขอบคุณครับ ได้เข้ามาข้างในแล้ว นี่ ดุริยางค์นะดุริยางค์ ไปหาอาจารย์กัน โทษนะครับ นี่พาเข้ามาดูแล้ว อาจารย์อ๋ออาจารย์ถ่ายรูปอยู่ เนี่ยให้ดูโล่นี่ให้ดูโล่
ดูบรรยากาศ
เป็นเลขามูลนิธิค่ะ
ค่ะค่ะค่ะอนุโมทนาค่ะขอบพระคุณที่มาช่วยนะคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะท่าน
ก็ด้วยกันไหม
เชิญค่ะเดี๋ยวหนูเข้าไปด้วยพี่ตุ่ม หนึ่งมีถังหน่อยถ่ายกับป้าตุ่มเดี๋ยวกล้องหนูดีกว่า
ได้เลยครับพี่ปา
เป็นไงเป็นไงอาจารย์เราสุดไหม ได้รับโล่พระราชทานด้วยนะ
หนึ่งสองสามครับผม
ธรรมดาที่ไหนล่ะครับคนตื่นทำเรา
เรียบร้อยครับผม มาพี่ปา
ไงเป็นไงชัดเจนไหม มีอะไรไม่ชัดเจนกว่านี้อีกไหม
เดี๋ยวก็จะ
เอ๊ะดูบรรยากาศเป็นไงคนขออาจารย์ถ่ายรูปเต็มเลยเห็นปะ
Thank you
ธรรมดาที่ไหนล่ะครับผม ทหารตำรวจชั้นสัญญาบัตรนี่ขอถ่ายรูปกันเต็มเลยนะ เดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายรูปโล่ให้ชัดๆอีกทีหนึ่ง
มาเลยครับ
มา
หนึ่งสองสามครับผม สวยครับ
ก่อนท่านพระองค์ท่านจะมามีการซักซ้อมในการรับโล่ด้วยนะครับก็จะมีภาพของอาจารย์ที่ ซ้อมรับด้วยนะ เดี๋ยวไว้ลงให้เดี๋ยวไว้ลงให้นะฮะ เป็นไง ชัดเจนไหมเนี่ยให้ดูข้างหลังเนี่ยชัดเจนไหมนี่ นี่ชัดเจนไหมนี่ นี่ชัดเจนไหมชัดเจนไหม ดูโลดูสัญลักษณ์ ดูสัญลักษณ์ก่อนดูเห็นไหม
หนึ่งสองสามครับ
ว่ามูลนิธิอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับผม
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
นะ ให้น้องเขาถ่ายรูปไหม
น้องถ่ายเลย
ให้เขาถ่ายคุณแม่คุณเจมส์
เอาไปเอากล่อง
ตรงกลางเลยดีกว่า ไปกินข้าวนี่นะ เดี๋ยวพี่แชร์
เดี๋ยวลงรูปให้จ้าเดี๋ยวมีรูปลงให้เดี๋ยวไปแคปรูปสวยๆจากเพจเด้อ ถ้าแคปในนี้มันจะไม่ค่อยชัดนะ ได้เก็บไว้เป็นภาพความทรงจำอันดีงาม นะของชาวคนตื่นธรรมทุกคนนะครับผม ภาพแบบนี้นี่ไม่ได้ หาชมกันง่ายๆนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของ ท่านอาจารย์เบียร์แล้ว คณะศิษย์นะคนตื่นธรรมทุกคนนะครับผม ก็อยากให้เก็บภาพบรรยากาศแห่งความทรงจำอันมีเกียรติ เหล่านี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชมกันไปชมกันไปยาวๆนะ คุณเจมส์ขาวมาก
ขอบคุณครับ
เม้นไปทางเดียวกันคุณเจมส์หล่อมากขาวมากให้ดูใกล้ๆดูความหล่อนะฮะ
นี่
คุณจะได้เห็นแบบนี้สักกี่ครั้งผมบอกนะยากมากนะที่คุณเจมส์จะแต่งแบบนี้นะ
ขนาดเดี๋ยวจะแต่งเอางี้เดี๋ยวจะแต่งชุดนี้ถ้าปีนี้ได้ไฟพระฤกษ์อีก
เออเซ่อ่ะ
เป็นคนอัญเชิญไฟพระฤกษ์ให้ปีนี้
รอชมนะฮะไฟพระฤกษ์นะ
ถ้ามีอ่ะ
ถ้ามีนะบอกก่อนนะถ้ามีนะ
ถ้ามีเดี๋ยวไปอัญเชิญให้ปีนี้นะไม่ต้องไปบอกพี่
อันนี้
เอาขายพี่หน่อย
นะครับเป็นไง
อันนั้นนะ
ดูใกล้ๆเดี๋ยวจะหาว่าไม่จริงดู โอ้โหนี่เป็นไงหล่อปะล่ะ โอ้โหเป็นไงล่ะโอ้กรี๊ดกันดิกรี๊ดมันออกมา กรี๊ดออกมา <laughs> นี่ดูความสวยมั่ง นี่เป็นไงคุณแม่สวยไหม ดี
แม่คะขออนุญาตขอบัตรกับเดี๋ยวหนูแกะให้
เนี่ยคุณแม่สวยมากนะครับคุณแม่สวยมาก
นานครั้ง
แค่คนแก่บัตรก็สวยแล้วนะอันนี้เป็นไง เด็กวัดนะเด็กวัดขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับ พรุ่งนี้มา
พรุ่งนี้มา
โอเคครับนี่เดี๋ยวมาเจอพี่เขาอีกนะครับพรุ่งนี้สาธุครับ
มหาบุญมหากุศลกันได้นะคะ
ครับผมครับ นี่นะเห็นปะ
พี่แชร์ไปคนเดียวปะ พี่แชร์ไปกลุ่มใหญ่แล้ว
ก็ 500-600นะ 600ละ
โอเค
ก็ถือว่าเยอะอยู่ เยอะละ นะให้ดูอาจารย์นะครับทุกคนไม่ให้ดูสาวนะฮะ นี่ดู ดูเนี่ยดูโลโก้ข้างหลังด้วยอ่ะให้ดูเห็นโลโก้กันด้วยอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับตอนนี้ยังมองไม่เห็น อาจารย์ผมขออนุญาตถือได้ไหมครับ อ่ะ นี่ เห็นป่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณให้นายณัฐพลบุญสาผู้สนับสนุนโครงการ คัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเครื่องเคลื่อนที่นะฮะในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสมูลนิธิกาญจนบารมีในพระบรมราชนูปถัมภ์นะครับณ พลับพลาพิธีท้องสนามหลวงนะฮะวันที่ 24 ตุลาคมพุทธศักราช 2568 นะครับผมนะฮะเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับผมเนี่ยดูไว้ดูไว้นะฮะดูไว้
คุ้มไหมคุ้มไหมคุ้มไหมอันเนี้ย
นะฮะเป็นไงบ้าง ดู
อันนี้รอพี่น้องก่อนเดี๋ยวไปเลย
ไม่ต้องครับ น้องเข้าไปในวังครับ
อาจารย์จะไปเลยไหมครับจะต้องไปดูงานต่อ
อาจารย์เดี๋ยวไลฟ์ในรถนะครับโอเคเดี๋ยวอาจารย์ไลฟ์ในรถนะครับทุกคนรอติดตามกันนะครับทุกคน รอติดตามนะฮะแม่เล็กแม่แก้วนะฮะรอติดตามนะฮะ
อันนี้
พี่ๆทุกคนเลยนะฮะ
ของแม่หน่อยครับ
มาดิ้นพล่านแน่
มาถึงนี่10 มาถึงนี่10 โมงอาจารย์บอกทักแต่พี่ปาไปแล้วด้วย แต่ เรื่องแล้วกัน ขอบคุณครับ
รับจากองค์หญิงถูกต้องครับผมเดี๋ยวมีรูปแน่นอนนะฮะแล้วก็มีข่าวในพระราชสำนักด้วยนะฮะรอติดตามชมแล้วกันนะครับผม
มาฝั่งนี้ด้วยครับมาฝั่งนี้ด้วย
มีข่าวในพระราชสำนักแน่นอนนะฮะแล้วก็มีในเพจคนตื่นธรรมแล้วก็มีในเพจของมูลนิธินะฮะกาญจนบารมีด้วยติดตามชมแล้วกันนะครับผม ติดตามกันนะฮะมีรูปแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะฮะมีรูปแน่นอน มีรูปตอนรับโล่นะฮะ
มาพรุ่งนี้ไม่ได้มาแล้วพรุ่งนี้ต้องมาอีก
ใช่ครับดีใจไหมฮะ <laughs> แม่บอกว่าแม่ไม่สบายนะอยากพักแล้วนะ
แม่ก็มาวันนี้วันเดียวเนี่ย
ขอกล้องนี้หนึ่ง
แต่พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องแต่ง
ไม่ต้องแต่ง
ก็สบายๆนะนี่ดูแม่ได้สวยไหมล่ะทุกคนนะ แม่ครับมีคนถามว่ารับจากพระองค์ท่านเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
น่ะรับจากมือพระหัตถ์ พระองค์ท่านเลยนะครับทุกคน นะฮะไม่ใช่ว่าวางแบบบนแท่นแล้วก็รับนะอันนี้พระองค์ท่านมาเองนะครับผม คุณแม่รับจากมือ รับโดยตรงเลยนะครับ
ไม่มีโอกาสได้มองหน้าเลย
เนาะแม่เนาะ
เพราะเราจะมองเส้นอย่างเดียว
เนาะและตื่นเต้นด้วยเนาะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นกลัวทำท่าแบบ
ปิด
ไม่ทัน
ไม่ทัน
เร็วมาเนี่ย
นะปลื้มใจแทนคุณแม่
เส้นไงไม่ต้องดูเส้นจังหวะ
ใช่
เพราะถ้าห่างไปมือไม่ถึงอีก
โอ้ใช่ครับจังหวะ
ใกล้ไปก็
ระยะด้วยนะแม่
ใช่ค่ะ
ตอนผมได้เข็มพระราชทาน วันเยาวชนสมัยผมเป็นสภาเยาวชน ก็อย่างเงี้ยตื่นเต้นไม่ได้มองเลยแม่โอ้โหแบบตื่นเต้นมาก
อย่างเดียว
ใช่ สมัยผมเป็นตอนสมัยผมมัธยมเนาะผมก็ ทำหน้าที่นะฮะสมัยสภาเยาวชนนะฮะแห่งประเทศไทยแล้วก็ ผมอยู่ช่วยงาน เกี่ยวกับสภาเยาวชนจังหวัดด้วย เห็นอย่างนี้นะแอดปัดนะได้โล่คนดีศรีเมืองนนท์ด้วยนะครับผม <laughs> เห็นถูกลู่ถูกกลางอย่างนี้แอดปัดนี่ได้โล่คนดีศรีเมืองนนท์ด้วยนะฮะ ถูกลู่ถูกกลางนะ แล้วก็เข็มพระราชทานวันเยาวชนนะฮะจากในหลวงรัชกาลที่9นะครับผม นะฮะ ผมจะเกเรดูติ๊งต้องนะแต่ผมก็ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวไว้ถ่ายรูปมาให้ชมกันนะ
ได้ กล้องใหญ่
ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณด้วยนะครับผม วันนี้อาจารย์ใส่รองเท้า ไม่ขิงอาจารย์ของอาจารย์รางวัลใหญ่กว่าของอาจารย์นี่เป็นเกียรติประวัติเกียรติของครอบครัววงตระกูลบุญสาเลยนะนี่คุณแม่ก็ได้รับ นะฮะโล่นี้คือเป็นโล่แบบถ้าแบบ ไม่ได้ทำคุณูปการให้
ไม่ได้ทำขึ้นมา
ใช่
บ่อยๆ
ใช่ใช่
ง่ายๆ
แล้วรับไม่ได้เยอะนะครับแค่ไม่กี่คนเองนะที่รับนะ
กำหนดที่50
50ท่านนะครับ50ท่านที่ได้รับโล่รางวัลนี้นะ ผมไม่กล้าขิงอาจารย์นะอาจารย์VP นะนี่ไม่ธรรมดานะผมไม่เอาอะไรมาขิงนะผมแค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าผมก็เคยทำอะไรเกี่ยวกับเพื่อสังคมแบบนี้เหมือนกันนะ ผมเคยรับเสด็จในหลวง รับเสด็จโอ้หลายหลายสมัยตอนสมัยวงโยธวาทิตผมก็ไปทุกงาน น่าปลื้มน่าปลื้มน่าปลื้มเฮ้ยไม่เป็นไรพี่แคททุกอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส ผมแค่บอกว่าผมไม่กล้าขิงอาจารย์เฉยๆผมไม่กล้าขิงพี่แคท เราบารมีไม่ถึงท่านนะเอาเราแค่นี้พอ รับที่ท้องสนามหลวงครับผมเนี่ย รับที่ท้องสนามหลวงเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับอีกนะไอ้พรุ่งนี้มาเจอหลวงพ่อกันหาสมเด็จชินแล้วก็องคมนตรีด้วยนะเพราะว่าวันนี้ พระองค์ท่านนะสิริวัลเนี่ยท่านมาเปิดงานนะแต่พรุ่งนี้เป็นพิธีเกี่ยวกับ ของพระป่านะฮะคนละวัน โอ้ยผมเห็นผมยังยิ้มเลย มีความสุข เสียดายแอนแหลมไม่สบายดูดิ มีความสุขอ่ะผมเห็นอย่างนี้ผมมีความสุขดูดิ เนี่ยผมอ่ะใครก็ได้แคปให้ผมหน่อย เนี่ยใครก็ได้แคปให้ผมหน่อย จะมีไหมเนี่ยจะได้มีโอกาสแบบมาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ไปกลับบ้าน เดินตามธรรมจนมีวันนี้ใช่ครับ นะ ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ นะธรรมะพระพุทธเจ้านะฮะ ยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองนะฮะ ยิ่งปิดบังยิ่งไม่รุ่งเรืองนะฮะเพราะฉะนั้น หลักคำสอนของพระเจ้านี่ตอนนี้ ได้รุ่งเรือง แล้วก็ ทำให้คนตื่นตัวตื่นรู้ มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ได้เข้ามาสู่หลักธรรมกันมากขึ้นนะฮะ ก็ขอให้พี่ๆที่ได้ เห็นสิ่งที่อาจารย์ท่านทำเนาะ เป็นแนวทางเป็นแบบอย่างที่ดี นะฮะให้เห็นคุณธรรมจริยธรรมที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติให้เป็นแบบอย่าง ให้ได้เราได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เราอาจจะไม่ได้ต้องแบบ ทำแล้วแบบได้รางวัลได้โล่อะไรขนาดนี้หรอกแต่เราทำแล้วเรารู้ตัวว่าเราทำแล้วเราไม่ไปเบียดเบียนใครเราทำแล้วมีความสุขเราอยู่ในกุศลกรรมบท10อยู่ในคุณธรรมจริยธรรม นะฮะเป็นคนดีนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้ สั่งสอนเนาะ ได้ ให้พวกเราได้ตื่นรู้กันนะฮะ ก็ขอ
ตกใจว่าเห็นอาจารย์
ใช่หรือเปล่า
ใช่เหมือนแบบประมาณนั้นอ่ะ
รถมานะรถมา
ยืนมองท่านอยู่นั่งมองท่านอยู่ แล้วท่านก็หันแบบตอนแรกหันมามองแล้วก็กลับมาท่านก็มายิ้ม
หันมาเจอหน้าอาจารย์เหรอ โอ้
หันมาสบตากระตุกหน้ากลับมานิดนึง
กระตุก
คือเหมือนแบบว่าเหมือนแบบเคยเห็นอะไรเงี้ย
แสดงว่าท่านก็น่าจะต้องแบบรู้จักอาจารย์บ้างนะต้องเห็นบ้างเลยนะ
เพราะธรรมะแนววังเขาก็ไอ้นี่ไงเขาก็
แต่ อ๋อใช่
CS
แต่รถอ่ะ
ตอบเลย
ท่านก็
เอ้าตรงนี้ก็มีทางออก
อืม อ่ะเปิดได้แหละ
เดี๋ยวผมส่งตารางให้ส่งตารางแล้วก็ส่งบัตรจอดรถให้เหมือนเดิม
นี่ขอบคุณทีมงานน้องๆด้วยนะครับนี่ รูปสวยๆนะวันนี้ขอบคุณมากเลย ขอบคุณคุณเจมส์ด้วยนะครับ
ทางปลอดภัยนะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปนั่งรอตรงหลังคาก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นไลฟ์นะก็ไป